มึง เวลากูเหนื่อยกูท้อ มึงรู้ ทำไมกูผ่าน คือ สิ่งที่กูเจอมาที่ผ่านมาคือมันหนักมากมึง มันหนักที่สุดในชีวิตกูอะ แต่ว่า ที่กูผ่านมาได้เนี่ย กูบอกพวกมึงเลยนะว่า กูมีไอดอล ไอดอลคือลุงตู่อะ กูเห็นเขาอดทน กูเห็นเขาทนเหนื่อย กูเห็นเขาทนถูกด่าได้ แล้วเวลาที่ ตอนที่มีเขาอยู่อะนะ กูรู้สึกว่า กูรู้สึกมีกำลังใจอะ กูคิดว่าคนเราเนี่ย ถึงแม้จะต้อง ทำงานหนัก แล้วถูกด่าถูกว่า ก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างน่าภาคภูมิอะ แต่ทุกวันนี้เวลาที่แบบ พอลุงตู่ไม่อยู่ เวลากูเหนื่อยกูท้อ กูก็ นั่งร้องไห้อะ กูรู้สึกว่าแม่งคนดีอะ คนที่เสียสละ คนที่คิดถึงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา บางครั้งมันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่มีคนคิดถึง ไม่มีคน แล้วมันก็ไม่ได้อะไร แต่ก็ช่างเถอะเนาะ เราก็รู้อยู่แล้วว่า อย่างน้อยๆความดี ก็จะอยู่ กับเราไปตลอดจนวันตายอะเนาะ ถึงแม้ว่าทำดีแล้วมันไม่ได้ดี แต่ความดีมันก็จะอยู่ติดตัวเราไปตลอด กูคิดถึงลุงตู่ว่า <laughs> กูเหนื่อย